ไปเริ่มที่นายกแล้วกันครับหนึ่งประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงกันพอสมควรกับเรื่องของปิดด่านชายแดน
ครับ
หลังจากที่ทางการกัมพูชาเนี่ยมีการร้องขอให้ทางการไทยเนี่ยอย่าปิดด่าน เพราะว่าเดี๋ยวจะกระทบกับการค้าขายเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งทางการไทยเองเนี่ยก็ยอมที่จะไม่ปิดด่านพรมแดน แต่ปรากฏว่าประเด็นที่ตามมาก็มีหลากหลายดราม่าครับว่าทำไมไทยถึงยอมฟังกัมพูชาง่ายๆแบบนั้นทำไมถึง ยอมในสิ่งที่เขาร้องขอซึ่งนายกเองก็ออกมาชี้แจงว่าทำไมถึงไม่ปิดด่านครับ
ครับ
นายกเนี่ยมีการสั่งเบรกกองทัพไทยในเรื่องของการปิดด่าน บอกว่าขอให้กองทัพเนี่ยใช้ความอดทนอดกลั้น หลังจากที่ผู้นำฝั่งของกัมพูชาเนี่ยต่อสายมา บอกว่าถ้าปิดด่านเนี่ยมันจะกระทบต่อการค้าขายชายแดน ก็จะซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจของประชาชนขึ้นไปอีกครับ คือรัฐบาลเนี่ยขอให้กองทัพใช้ความอดทนอดกลั้นต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังพบว่ากัมพูชาเนี่ยเพิ่มกำลังทหารและอาวุธหนักเข้าพื้นที่ช่องบกเป็นจำนวนมาก ซึ่งพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ และก็ล้ำเข้ามาฝ่ายไทย พร้อมหันกระบอกปืนใหญ่เข้าหาฝ่ายไทยแบบนั้นเลย โดยทางกองทัพเนี่ยได้แจ้งไปยังรัฐบาล จุดที่ทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามา เป็นพื้นที่ฝ่ายไทยครับทำให้เกิดความไม่สบายใจ จึงขอประกาศปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาตลอดแนว เพื่อกดดันและตอบโต้ทางฝ่ายกัมพูชาหากนิ่งเฉย เท่ากับเป็นการยอมรับอันนี้คือประเด็นแรก แต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาได้ขอให้กองทัพอย่าเพิ่งทำอะไร อย่าเพิ่งดำเนินการใดๆ กังวลว่าเดี๋ยวมันจะกระทบทั้งเรื่องของการค้าขายตามแนวชายแดน และก็ซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจภายในประเทศไทย และขณะนี้เนี่ยกำลังจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ไทยกัมพูชา ก็มีรายงานข่าวด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยภายหลังมีกระแสข่าวว่าไทยเตรียมปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา พลเอกเตียเซยหารองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา ได้โทรศัพท์มาหาท่านภูมิธรรมเวชยชัย ร้องขอให้ไทยเนี่ยอย่าปิดด่าน นอกจากนายกแพทองธารเนี่ยก็ได้สั่งการให้ท่านภูมิธรรมไปพูดคุยกับกองทัพ ขณะที่เช้าวันนี้ครับนี่ภาพวันนี้เลย ช่วงเวลาประมาณ 8 โมงเช้า 3 มิถุนายนที่ท้องสนามหลวง นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ยเป็นประธานนำคณะรัฐมนตรีตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็พยายามที่จะขอสัมภาษณ์นายก ทั้งเรื่องของประเด็นความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่มีการรุกล้ำพื้นที่อ้างสิทธิ์บริเวณช่องบกที่จังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงเรื่องของการปรับครม.ด้วยไหนขอถามนายก หลังจากที่นายกเดินมาทักทายผู้ร่วมงาน แต่ว่าเดินเลี่ยงจุดที่สื่อมวลชนรอสัมภาษณ์อยู่เนี่ยครับรวมถึงเลื่อนจุดขึ้นรถเอาง่ายๆเปลี่ยนจุดที่จะขึ้นรถคือพี่ๆนักข่าวเนี่ยก็รู้แหละว่าเนี่ยเดี๋ยวนายกจะเดินมาขึ้นรถตรงนี้เดี๋ยวไปดักรอสัมภาษณ์นายกแต่ว่านายกเนี่ยเขาเปลี่ยนจุดขึ้นรถเดินออกไปอีกทางหนึ่งซึ่งสื่อมวลชนเนี่ยก็พยายามจะวิ่งตามไปสอบถามแล้วนะนายกก็ส่งยิ้มแค่นั้นแต่ว่าไม่ตอบคำถามแล้วก็ขึ้นรถกลับไปทันทีครับ
ครับ ก็นายกก็ขึ้นรถกลับไปนะครับอีกคนที่รับภารกิจแน่นอนว่าโดยตรงเลยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับนายมาริศ เสงี่ยมพงศ์นะครับก็ได้มีการสั่งการให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยเร่งรวบรวมนะครับข้อมูลเตรียมที่จะเจรจา JBC กับทางกัมพูชานะครับซึ่งทางท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยบอกว่าถ้าหากกัมพูชายังไม่สะดวกเนี่ยไทยก็พร้อมจะเป็นเจ้าภาพให้นะครับแล้วก็หวังว่าจะมีวิธีการลดทางออกคลายความตึงเครียดนี้ด้วยการใช้สันติวิธีครับและก็ทางการต่างประเทศนะครับก็ได้ส่งหนังสือประท้วงที่ปะทะช่องบกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นายมาริศ เสงี่ยมพงศ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเปิดเผยระหว่างปฏิบัติภารกิจที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรวบรวมข้อมูลหลักฐานทางกฎหมายรวมถึงภาพถ่ายนะครับเตรียมท่าทีสำหรับการเจรจาในกรอบคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC โดยเร็วที่สุดครับทางรัฐมนตรีมาริศนะครับย้ำนโยบายสำคัญก็คือการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีนะครับไม่ให้ความขัดแย้งขยายวงกว้าง โดยไทยนะครับได้ผลักดันให้มีการประชุม JBC โดยเร็วซึ่งหากกัมพูชาที่ขณะนี้เป็นเจ้าภาพยังไม่พร้อมนะครับไทยก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพเอง เนื่องจากเห็นว่าความสำคัญของกลไก JBC เนี่ยในการลดความตึงเครียดและเป็นทางออกในเรื่องเส้นแบ่งเขตแดนที่เป็นปัญหากันอยู่นี่นะครับส่วนเหตุปะทะที่ช่องบกนั้นไทยได้ส่งหนังสือประท้วงไปยังกัมพูชาแล้วยืนยันการดำเนินการของไทยเป็นไปตามหลักสากลครับเพื่อปกป้องอธิปไตยแห่งบูรณภาพแห่งดินแดนนะครับสำหรับกรณีที่ผู้นำกัมพูชาเสนอให้รัฐสภาลงมติส่งข้อพิพาทไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกนั้นทางนายมาริศเห็นว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละประเทศที่จะดำเนินการ และไม่ส่งผลกระทบต่อกลไก JBC ครับทั้งนี้จะมีการประชุมผู้บริหารระดับกระทรวงในวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะครับเพื่อกำหนดท่าทีที่ชัดเจนของไทยต่อไปครับ
ตอนนี้แม้ว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะยังไม่มีความคืบหน้าว่าจะเจรจาหรือไม่ แต่ว่าฝั่งไทยเองเนี่ยก็ยังคงต้องเตรียมความพร้อม
ครับ
แน่นอนคำว่าสันติวิธีเนี่ยก็เป็นหลักที่ประเทศไทยเนี่ยยังคงยึด แล้วก็อยากจะเดินตามแนวสันติวิธี ซึ่งท่านภูมิธรรมเองเนี่ยก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันว่าไทยเนี่ยยังไงก็ต้องยึดสันติวิธี อย่าเพิ่งมองไปไกลถึงสงครามอะไรขนาดนั้น
ครับ
การจะรบกันเนี่ยเอาไว้เป็นเรื่องสุดท้ายเลยท่านภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย พูดถึงจุดยืนของไทยที่หลายคนก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าทำไมประเทศไทยไม่แสดงจุดยืนสักทีจะเอายังไงจะเจรจาหรือจะต้องทำยังไงล่าสุดเนี่ยท่านบอกว่าจุดยืนเนี่ยได้บอกไปหลายครั้งแล้วก็คือยึดมั่นในแนวทางการแก้ไขแบบสันติวิธีพยายามหลีกเลี่ยงความรุนแรงและยึดมั่นในการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของประชาชนที่ผ่านมาเราได้พยายามแสดงจุดยืนเหล่านี้และพยายามหาช่องทางในการเจรจาเพื่อหาทางยุติได้อย่างสงบขณะเดียวกันครับเราก็ไม่ประมาทมีการประสานกันอย่างทั่วถึงตลอดเวลากับกองทัพทั้งผู้บัญชาการทหารบกกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศทุกคนคุยกันอยู่แล้วท่านภูมิธรรมบอกว่าสิ่งที่เราทำขณะนี้ในแง่ของกองทัพนะเราเตรียมความพร้อมเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศเท่าที่ตรวจดูในรายละเอียดต่างๆเนี่ยมีการวางกำลังที่สามารถป้องกันอธิปไตยของประเทศได้อย่างมั่นใจแน่นอนและกองทัพเนี่ยได้มีการเตรียมการอย่างเหมาะสมไม่มีความบกพร่องส่วนเรื่องของการเจรจา มีการพูดคุยกันมาตลอดทั้งกระทรวงกลาโหมกองทัพกระทรวงต่างประเทศทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาสิ่งที่เราอยากจะแก้ไขปัญหามันต้องคุยกันภายในให้เป็นเอกภาพก่อนอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีการพูดคุยกันตลอดทั้งวันสิ่งที่สำคัญก็คือ จะใช้มาตรการ จะไม่ใช้มาตรการการใช้ความรุนแรงหรือสงครามเนี่ยท่านบอกว่าเอาไว้เป็นสิ่งสุดท้ายเลยขณะที่เรื่องของการปิดด่านหรือเปิดด่านเนี่ยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านบอกว่าอยากจะทำความเข้าใจว่าจริงๆไม่มีการสั่งปิดหรือไม่มีการสั่งให้ปิดปิดเปิดเปิด และไม่ได้มีความขัดแย้งในเรื่องนี้หลายคนก็บอกว่าท่านเนี่ยไปขัดแย้งกับกองทัพ ไม่กล้าจะทำอะไรท่านบอกว่าเรื่องของการปิดด่านชายแดนมันเป็นเรื่องของมาตรการที่จะต้องยกระดับการพูดคุยและตรงบริเวณด่านชายแดนเนี่ยยังไม่มี เหตุที่มันไม่สงบถึงขั้นจะต้องไปควบคุมหรือปิดด่านก็เห็นใจพี่น้องประชาชนที่เขาทำมาค้าขายอยู่ในบริเวณนั้นขณะนี้คำว่าวิกฤตเนี่ยมันอาจจะวิกฤตในมุมมองของคนมองเรื่องความขัดแย้งประชาชนอาจจะมองว่า2ประเทศเนี่ยขัดแย้งกันแล้วแต่ความเป็นจริงเนี่ย2ประเทศเนี่ยคุยกันอยู่ตลอดครับลองไปฟังเสียงหน่อยครับ
สิ่งที่เราทำขณะนี้คือในแง่กองทัพเนี่ยเราเตรียมความพร้อมนะครับรักษาอธิปไตยของประเทศแล้วก็เท่าที่ไปดูตรวจดูแนวละเอียดต่างๆเนี่ยก็อยู่ในการวางกำลังที่สามารถปกป้องอธิปไตยประเทศได้โดยมั่นใจและกองทัพก็ได้เตรียมอย่างเหมาะสมนะครับไม่มีความบกพร่องส่วนการเจรจาเนี่ยเราได้คุยกันมาตลอดที่จะยึดถือนี่หมายถึงภายในของเรานะครับทั้งกระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศและทั้งกองทัพในการคุยกันว่าสิ่งที่เราอยากจะแก้ไขปัญหาเนี่ยเราต้องคุยกันทั้งหมดภายในของเราให้เป็นเอกภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราได้วางระบบที่จะคุยกันอยู่ตลอดนะครับเมื่อวานก็คุยกันทั้งวันนะครับยกหูโทรศัพท์หากันนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะใช้มาตรการในการใช้ความรุนแรงหรือสงครามเนี่ยเป็นมาตรการสุดท้ายหลังจากการแก้ไขวิกฤตต่างๆไม่สามารถเดินได้และที่สำคัญขณะนี้เรากำลังเริ่มต้นด้วยการเจรจาโดยยึด MOU นะครับ แล้วก็ใช้ JBC นะครับในการแก้ไขปัญหาก็ใช้ MOU 43 ที่เป็นฐานหลักในการคุยกันครั้งสุดท้ายนะครับก็คุยกันนะครับขณะนี้มาถึงเรื่องปิดด่านเนี่ยผมอยากทำความเข้าใจนะครับว่าเราไม่มีการสั่งปิดหรือเราไม่ได้บอกให้ปิดหรือเปิดแล้วก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกัน เรื่องปิดด่านเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการที่จะยกระดับการคุยนะครับแล้วก็ที่จริงๆที่ตรงที่ปิดด่านเนี่ยมันยังไม่ได้มีเรื่องของการวางกำลังหรือสงครามตรงแนวนั้นนะครับแต่เราก็เตรียมความพร้อมและถือว่าการปิดด่านเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่จะต้องดูกับสถานการณ์ที่เป็นจริงและจะต้องเห็นพ้องต้องกันทั้งสามฝ่ายของเรานะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย ขณะนี้มันอยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยมันมีความเห็นมีอารมณ์นะครับมีเหตุผลปะปนกันไปหลายส่วนนะครับแต่ว่าเราสามหน่วยเนี้ยเราคุยกันตลอดนะครับเพราะว่าต่างคนต่างอาจจะมีมุมมองต่างกันหรือจะเหมือนกันก็คุยกัน เราไม่อาจจะปล่อยให้วิธีการยกระดับต่างๆเนี่ยเป็นไปโดยอำเภอใจของใครคนใดคนหนึ่งแต่เมื่อทั้งสามฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าการเจรจาในขั้นต่างๆเนี่ยมันมาถึงขั้นที่ต้องปิดด่านเนี่ยก็จะดำเนินการไม่ได้มีอะไรที่ขัดแย้งแล้วก็เรียนยืนยันนะครับว่าการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่ง ยึดผลประโยชน์ที่เป็นอธิปไตยของชาติอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ยึดประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะได้รับอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเองทั้งหมดเนี่ยเรามีความเป็นเอกภาพและให้ความมั่นใจว่าเมื่อถึงจุดสุดท้ายซึ่งเราใช้ สงครามเป็นบรรทัดสุดท้ายสำหรับการไปไม่ได้ซึ่งมันละเอียดอ่อนมากแล้วเรากำลังคำนึงถึงไม่ใช่แค่อารมณ์ที่อยากให้ทำอะไรแต่ต้องคำนึงถึงเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรเพราะว่าถ้ายกระดับถึงขั้นสุดท้ายที่เป็นสงครามเนี่ยซึ่งไม่มีใครปรารถนาแล้วสงครามมันถึงแม้แนวหน้าของเราคนอยู่หน้างานทั้งทหารทั้งประชาชนทหารมีความพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องประเทศแต่เราก็ต้องคำนึงถึงชีวิตความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นเพราะนั้นเราหลีกเลี่ยงได้มากที่สุดเราก็จะหลีกเลี่ยง
ท่านก็บอกว่าขอให้มั่นใจว่า
ครับ
ทั้งทหารเองทั้งรัฐบาลเองก็เอาอยู่คุยกันมาตลอดอยากจะให้ใจเย็นๆอยากจะให้ประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยใช้เหตุผลเพราะว่ารัฐบาลเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่ทีนี้พอนักข่าวถามถึงเรื่องของกัมพูชาที่เขาหยิบยกพื้นที่ที่กำลังขัดแย้งกันอยู่ตรงสามเหลี่ยมมรกตที่บอกว่าจะนำขึ้นสู่ศาลโลกไทยเตรียมความพร้อมเรื่องนี้อย่างไรท่านภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้ต่างฝ่ายเนี่ยจะพูดอะไรมันก็ได้แต่กระบวนการเจรจามันต้องเป็นไปตามขั้นตอนการพูดในเชิงอารมณ์หรือความรู้สึกของแต่ละบุคคลไม่อาจเป็นหลักฐานไปใช้ในระดับต่างๆได้คิดว่าหัวใจสำคัญคือการเอาข้อเท็จจริงมาคุยกัน ถ้าการเจรจามันจบซึ่งท่านบอกว่ามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วทุกอย่างก็จบด้วยการเจรจาอาจจะไม่ต้องไปถึงจุดเลวร้ายถึงขั้นศาลโลกขนาดนั้นก็ได้ครับ
อืม
อ่ะอีก
ครับ
ส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชม ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองเนี่ยก็ให้กำลังใจปลุกใจเหล่าทหารปลุกใจหน่วยข่าวกรองของทหารแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น fake news
ครับ
หรือข่าวต่างๆที่ออกมาทั้งจากฝั่งเพื่อนบ้านหรือจากฝั่งเราเองมันมีหลากหลายเรื่องราวมันมีหลากหลายประเด็นมีทั้งเรื่องจริงเรื่องไม่จริงผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองเนี่ยก็สั่งการให้กองพันข่าวกรองทางทหารทำการตรวจสอบความพร้อมรบของกองร้อยข่าวกรองทางทหารพร้อมรบในที่นี้นี่ไม่ได้หมายถึงรบกันนะครับรบนี่หมายถึงว่าตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงข่าวสารว่าอะไรจริงไม่จริงเพื่อทำความเข้าใจชี้แจงให้กับประชาชนในการรับรู้ข่าวสารจะได้ไม่ตื่นตระหนกจะได้รับมือสถานการณ์ที่ทันท่วงทีโดยกองร้อยข่าวกรองทางทหารเนี่ยหลักๆเขาก็มีภารกิจในการรวบรวมข่าวสารและการเฝ้าตรวจสนามรบสนับสนุนแก่หน่วยดำเนินกลยุทธ์ครับพลตรีธีรนันท์นันทขว้างเนี่ยท่านเป็นผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหารท่านก็ให้โอวาทบอกว่าพวกเราเนี่ยคือกองอัธมาศที่สืบสานการทำหน้าที่มาตั้งแต่โบราณกาลขอให้ภูมิใจในการเป็นทหารการข่าวทำหน้าที่รวบรวมข่าวสารในอดีต
ครับ
กองอัธมาศมีความสามารถในการสอดแนมจารกรรมรวบรวมข่าวสารมีคาถาอาคม
ครับ
วันนี้ถึงแม้เราจะไม่มีคาถาอาคมแบบจริงๆแต่มีเครื่องมือพิเศษมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความทันสมัยเพราะฉะนั้นพวกเรา คือหูและตาแห่งสนามรบขอพวกเราเป็นตาที่คมเหมือนเหยี่ยวเป็นหูที่ไวเหมือนนกเขาแมวนี่แหละครับก็เน้นย้ำและก็สั่งการเรื่องการรักษาวินัยของทหารแสดงออกภาพลักษณ์ที่ดีของกองทัพยึดมั่นในอุดมการณ์เกียรติศักดิ์ศรีของทหารก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้เมื่อได้รับคำสั่งครับ
ครับผมก็เป็นการแสดงความมั่นใจของทางผบ.หน่วยข่าวกรองนะครับในการปลุกกันมาที่คุณวิโรจน์บ้างครับคุณวิโรจน์ประธานกรรมาธิการทหารนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันแนะถึงการแก้ข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับโดยอยากให้ยึดหลักการเจรจาและการบริหารพื้นที่ทับซ้อนร่วมกันนะครับเชื่อว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับถ้าหากเรื่องถึงศาลโลกนะครับก็ว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับแล้วก็ชมแม่ทัพภาคที่2นะครับที่ให้สงวนท่าทีทุกฝ่ายก่อน
ครับ
ทางนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับประธานคณะกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรนะครับให้ความเห็นต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าการแก้ปัญหาข้อพิพาทควรยึดหลักการเจรจาเป็นสำคัญนะครับและก็ชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของแม่ทัพภาคที่2ที่มีความเข้มแข็งแต่พร้อมเจรจาเพื่อสันติวิธี นายวิโรจน์เห็นว่าถ้าหากเรื่องถึงศาลโลกนั้นอาจจะจบลงด้วยการที่ไทยนั้นเสียบางส่วนและได้บางส่วนนะครับแต่หากการเจรจาการบริหารจัดการพื้นที่ทับซ้อนร่วมกันภายใต้ข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับโดยไม่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเสียประโยชน์ทั้งหมด นอกจากนี้นายวิโรจน์ยังสนับสนุนท่าทีที่ระมัดระวังของฝ่ายบริหารให้การข้อมูลนะครับ โดยให้เห็นผลว่าการสงวนท่าทีนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายนั้นนำไปใช้ประโยชน์และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับหลีกเลี่ยงการปลุกกระแสการกระหายสงครามนะครับซึ่งจะนำไปสู่ความสูญเสียในระยะยาวแต่ย้ำว่าไทยจะต้องไม่อ่อนแอและก็พร้อมจะรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เข้ามาครับ
อีกหนึ่งคนครับคุณกนวีก็มีการโพสต์ซึ่งการโพสต์เนี่ยต้องบอกโอ้โหดุเดือดครับถึงขั้นบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวไปดูข้อความที่คุณกนวีโพสต์หน่อยแล้วกันก็หลังจากที่สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานองคมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยเขาโพสต์
ครับ
Facebook ยืนยันว่าสามเหลี่ยมมรกตเนี่ยเป็นดินแดนของกัมพูชาแล้วก็จะไม่ถอนทหารก็เป็นที่กระทบกระทั่งกันต่อมาล่าสุดคุณกนวีสืบแสงสสพรรคเป็นธรรมเขาได้โพสต์ข้อความบน Facebook เนี่ยครับข้อความบอกว่าเปิดหัวให้ทราบมาแบบนี้เลยแม้1ตารางมิลลิเมตรเดียวจะไม่ยอมสูญเสียอธิปไตยเหนือดินแดนไทยจะไม่ยอมให้ใครมาพรากไปผมคนนี้จะไม่ยอมรัฐบาลอ่อนแอก็อ่อนแอไปฝ่ายนิติบัญญัติต้องเข้มแข็งเป็นกำลังใจให้พี่น้องทัพภาค2ทุกนายครับอันนี้ก็เดี๋ยวท่านบอกว่าเปิดหัวไว้ก่อนน่าจะมีอะไรอีกตามมาอีกหนึ่งคนครับคุณช่อพันนิกานี่ก็ออกมาแนะนำรัฐบาลบอกว่าให้หาจุดสมดุลบอกเลยว่าตอนนี้อย่าไปนิ่งนอนใจ รับเกมยั่วยุของกัมพูชาจนคนสงสัยว่าทำไมสายสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยก่อนหน้านี้บอกว่าสายสัมพันธ์ที่ดีทำไมมันถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้ครับเมื่อวานนี้ครับคุณพนิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าเนี่ยโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าเรื่องกัมพูชารัฐบาลไทยต้องหาจุดสมดุลอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุจากกัมพูชาอย่านิ่งนอนใจเกินไปจนทำให้คนสงสัยว่าสายสัมพันธ์ชินวัตรฮุนเซนส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องผลประโยชน์ชาติอันสำคัญยิ่งหรือไม่ นี่คือดาบสองคมของการทูตแบบเน้นสัมพันธ์ส่วนบุคคลสไตล์คุณทักษิณที่ขาด accountability ก็คือความรับผิดชอบและ transparency หรือว่าความโปร่งใสโดยเฉพาะเมื่อคุณทักษิณไม่ได้เป็นนายกแล้วและไม่มีตำแหน่งใดๆในรัฐบาลที่สำคัญสถานการณ์ไทยกัมพูชาวันนี้ถือว่าหนักแต่เรายังไม่เห็นนายกรัฐมนตรีออกมาแสดงภาวะผู้นำเลยมีเพียงแค่พ่อของนายกรัฐมนตรีที่ยืนยันมั่นเหมาะว่าเคลียร์ได้ไม่มีอะไรครับ
ครับผมจากคุณช่อพนิกานะครับก็มาที่ผู้นำฝ่ายค้านกันบ้างคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับเมื่อวานก็มีการพูดถึงกรณีนี้เหมือนกันนะครับตั้งคำถามถึงความเป็นมืออาชีพของทางรัฐบาลนะครับในการบริหารจัดการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าท่าทีที่เงียบๆเนี่ยอาจจะทำให้ มีการแย่ลงนะครับแล้วก็วิจารณ์แรงนะครับถึงคุณทักษิณชินวัตรที่บอกว่าอ้างว่าใช้สัมพันธ์ส่วนตัวเคลียร์ปัญหาได้นะครับบอกเป็นเหมือนการราดน้ำมันลงบนกองไฟเลยครับพร้อมกับจี้ให้รัฐบาลนั้นใช้กลไกนะครับอย่าเอาผลประโยชน์ชาติไปเสี่ยงด้วย
อืม อืม
นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชนได้โพสต์แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ยกระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ แม้ชื่นชมทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างมืออาชีพแต่ก็ตั้งคำถามถึงท่าทีของรัฐบาลนะครับที่เงียบเฉยเกินไปและอาจประเมินสถานการณ์ต่ำกว่าจริงครับ นายณัฐพงศ์วิจารณ์แรงอย่างหนักนะครับถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีระบุว่าสามารถใช้สายสัมพันธ์ส่วนตัวเคลียร์กับผู้นำกัมพูชาได้โดยชี้ว่าหากคำพูดดังกล่าวนั้นเท่ากับการราดน้ำมันลงบนกองไฟครับทำให้ผู้นำกัมพูชายิ่งต้องแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อสยบกระแสชาตินิยมนะครับ และก็ย้ำว่าบูรณภาพแห่งดินแดนไม่ควรถูกนำไปเสี่ยงกับการทูตส่วนบุคคล หัวหน้าพรรคประชาชนยังเรียกร้องให้รัฐบาลทำงานอย่างมืออาชีพผ่านช่องทางการทูตแบบปกติและการใช้มาตรการตอบโต้ที่เหมาะสม ทั้งการทูตและการทหารเช่นการเรียกทูตมาชี้แจงหรือการซ้อมรบนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งบานปลายจนเกิดความสูญเสียโดยย้ำว่ากองทัพนั้นทำหน้าที่อย่างมืออาชีพแล้วแต่รัฐบาลก็ควรจะทำด้วยเช่นกันครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้นะครับทางผู้นำ ฝ่ายค้านนะครับขออภัยครับก็ได้ลงพื้นที่ที่ด่านชายแดนกัมพูชาเพื่อรับฟังปัญหาและศึกษาแผนการสร้างรั้วถาวรตามแนวชายแดนนะครับระยะทางประมาณ 55 กิโลเมตรระหว่างจังหวัดสระแก้วของไทยและเมืองปอยเปตของกัมพูชานะครับเพื่อทดแทนรั้วลวดหนามและปิดช่องชายแดนธรรมชาตินะครับเพื่อป้องกันการข้ามแดนโดยผิดกฎหมายโดยมีเป้าหมายเพื่อผลักดันการแก้ไขเชิงนโยบายและกฎหมายต่อไปครับขณะที่นายณัฐพงศ์กล่าวว่าทางการไทยนั้นกำลังศึกษาแนวคิดการสร้างรั้วดังกล่าวในขณะที่รัฐบาลก็กำลังร่วมมือกับระหว่างประเทศเพื่อปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมระหว่างประเทศนะครับอย่างเช่นสแกมเมอร์ โดยเฉพาะในแถบชายแดนประเทศเมียนมาและกัมพูชานะครับซึ่งมีรายงานว่าผู้คนจำนวนมากถูกลักพาตัวไปใช้บังคับแรงงานกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับซึ่งล่าสุดนั้นทางกัมพูชาได้ส่งตัวเหยื่อชาวไทย 119 คนกลับประเทศหลังปฏิบัติการบุกทลายเครือข่ายในปอยเปตครับ มาดูที่บริเวณช่องสายตะกูนะครับการค้าก็ยังคงเป็นปกตินะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่จุดผ่อนปรนช่องสายตะกูจุ๊บโกกีตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นจุดผ่อนปรนการค้าเพียงแห่งเดียวที่เชื่อมระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์ของไทยกับจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชายังคงดำเนินไปอย่างเป็นปกตินะครับประชาชนทั้งสองประเทศยังคงเดินทางข้ามแดนเพื่อแลกเปลี่ยนและซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นปุ๋ยและสินค้าเบ็ดเตล็ดต่างๆนะครับตามเวลาทำการ 8 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงครับสถานการณ์การค้าดังกล่าวยังไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะครับแม้จะมีกระแสข่าวเหตุประทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณช่องบกจังหวัดอุดรธานี และการปลุกกระแสในสื่อสังคมออนไลน์ของกัมพูชาให้งดซื้อสินค้าของไทยนะครับเพื่อเป็นการตอบโต้ก็ไม่ได้รับผลกระทบนะครับในส่วนนี้โดยการสัญจรและการซื้อสินค้าก็ยังคงเป็นไปตามปกติครับผม
นี่ก็เป็นฝั่งไทยไปดูฝั่งกัมพูชากันบ้างครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ครับสภาล่างและสภาสูงของกัมพูชาเนี่ยเขามีการลงมติกันซึ่งก็มีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบให้นายกของกัมพูชาเนี่ยยื่นเรื่องกรณีพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยให้ศาลโลกเป็นคนตัดสินครับซึ่งเรื่องนี้ครับท่านฮุนเซนเนี่ยก็ออกมาโพสต์ Facebook สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยได้โพสต์ผ่าน Facebook แจ้งความเคลื่อนไหวล่าสุด ถึงเหตุขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยระบุว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติและวุฒิสภามีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง 182 เสียงต่อแผนการดำเนินการของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาในการยื่นข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกสมเด็จฮุนเซนเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ครับเช้าวันที่ 2 มิถุนายนเนี่ยในการประชุมคณะกรรมาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติและวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา สมัชชาทั้งหมดแสดงการสนับสนุนโดยมีสมาชิกวุฒิสภาและสภานิติบัญญัติแห่งชาติ 182 คนลงคะแนนเห็นชอบให้รับรองคำชี้แจงการดำเนินการของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตในการยื่นให้ศาลโลกตัดสินและถ้อยแถลงเนี่ยยังระบุว่า เหตุการณ์ที่กองกำลังของราชอาณาจักรไทยและ ที่ไทยใช้อาวุธโจมตีฐานทหารกัมพูชาที่สามเหลี่ยมมรกตถือเป็นการละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาอย่างร้ายแรงและเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายระหว่างประเทศท่ามกลางความพยายามของกัมพูชาในการแก้ไขข้อพิพาทชายแดนผ่านสันติวิธีและกระบวนการทางการทูตโอ้โหแบบนี้ก็ต้องบอกว่า โยนเผือกร้อนมาให้ไทยบอกว่าไทยเนี่ยละเมิดอำนาจอธิปไตย
ครับ
ในถ้อยแถลงเนี่ยยังได้ประณามการกระทำของกองกำลังไทยว่าเป็นการรุกรานและละเมิดอธิปไตยพร้อมกับเรียกร้องให้ไทยยุติการกระทำดังกล่าวทันทีและยึดถือการเจรจาโดยสันติวิธี เป็นแนวทางหลักในการแก้ไขข้อพิพาทครั้งนี้ รัฐสภาของกัมพูชายังได้เรียกร้องไปยังประชาคมระหว่างประเทศองค์กรสิทธิมนุษยชนและรัฐภาคีต่างๆให้ร่วมกันสนับสนุนการยุติความรุนแรงและหนุนแนวทางการแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างสันติเพื่อทำรงไว้ซึ่งสันติภาพมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างสองประเทศในภูมิภาคโดยรวมครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ชายแดนที่ตอนนี้ก็ยังคงต้องจับตามองอย่างเป็นพิเศษนะครับถึงการแก้ไขและการหารือพูดคุยกันผ่านคณะกรรมการนะครับ
ครับ อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง matichon TV กันด้วยนะครับ